C'est bon. สวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะพี่น้อง อันนี้เรามาเที่ยวนะจ๊ะเนาะ ว้ายกำลังออกเลยพี่น้องกำลังออกเลย
Ici aussi.
ฮาดนี่นี่นี่ เล็กมันยังเล็กอยู่เลย มันยังเป็นไข่อยู่เลยเนี่ยพี่น้องแต่กะ
Ça c'est bon petit comme ça.
อ่า จำเป็นต้องเอาเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าบริยูนี่เนาะจ๊ะเนาะพี่น้องบริยูนี่ สนั่นสิเลาะแถวนี้ แหละ
Non, encore dessous. Ah ça.
โอ้ยอันเล็กเอาไว้ก่อนมัก เดี๋ยวเบิ่งพ่อใหญ่เอาเฮ็ดมาจ้ะเนาะ ดอกใหญ่นะเพิ่นเอาไปแล้วพี่น้องเพิ่นเอาเมื่อกี้นี่ล่ะ อืม เดี๋ยวสิเลาะหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะมานี่ไม่ได้ตั้งใจจะมาเห็ดนะหาเห็ดนะ สิไป อันสลประทานพี่น้องแต่ว่า มาแล้วมาเจอเห็ดก่อนเนาะจ้ะเนาะ เห็น คนแก่สองคนผ่านมาตะกี้นี่ เพิ่นได้เห็ดเนาะจ้ะเนาะเซ็งเก้ง ก็เลย พากันแวะเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยให้พ่อใหญ่เอาเห็ดจ้า เดี๋ยวทั้งนี้หาไปเรื่อยๆ อันนี้ก็แม่นเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่า นั่นมันน่าจะแก่แล้วนะ นี่ วันเวลาตัดมันจะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ได้สองดอกจ้ะพี่น้อง ดอกเล็กเนาะจ้ะเพราะว่าดอกใหญ่นะเพิ่นเอาไปแล้วมึงยานี่ ก่อยถ่ายรูปไว้อยู่ ผู้เฒ่าเพิ่นบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ ผู้เฒ่าสองคนเมื่อกี้นี่เพิ่นบ่เห็นจ้า Ici chérie ฮะ ก่อนตัว เดอะ วิ ว่าแม่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันน้อยเนาะจ้ะเนาะ มันยังเล็กอยู่ น่าจะใช่เดี๋ยวลุ้นเด้ น่ะแม่นพี่น้องแม่นอีหลี แม่นแม่นนี่ หนึ่ง แล้วก็ใกล้ๆตรงนี้อีกหนึ่ง นี่ เล็กเราก็เก็บเนาะเพราะว่าเราอยู่ไกลเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ว่าแม่นแหละพี่น้องเดี๋ยว เคลียร์เบิ่งสักก่อนนี่ แม่นแม่นแม่น อืมได้สองดอกแล้ว นี่นี่ตัวนี้ก็ใช่ นี่ตัวนี้ก็ใช่พี่น้อง หลังมันจะเขียวๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ตัวนี้ก็ใช่นี่ไง ได้สามแล้วแต่เล็กเนาะว่าพอดีแซ่บพี่น้องพอดีแซ่บ อ่า โอ้
Ah, ça c'est bon, celui-là.
หมดอยู่ ข้างในผลพี่น้องมันยังน้อยแล้วจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิบอกน้องเพิ่น ให้นี่มันจะเป็นอัน
Ça c'est bon, on va avoir cinq.
ออกเป็นสีแดงๆแนวนี้นะจ้ะ
Avoir cinq.
นี่เขาถึงเอานี่
Eh, ça commence maintenant, tu te rends compte?
อืมมันกำลังออกจ้ะพี่น้อง มันกำลังออกเพราะว่า สองเถานะเพิ่นก็หาแต่ได้หน่อยๆอย่างเนาะ
Tous les jours, ça sort maintenant, comme ça.
เว้ยเว้ยเว้ยมันกำลังออกจ้ะ
Des sanguins, je sais pas si c'est pas des blancs.
อุ้ยเชียวนี่อีสิ
Hein. Je sais pas si c'est pas des blancs. Hein.
อุ้ย
Si c'est des blancs, ça, non?
พี่เต้งมูชอบแบบตัวนะเป ลง
Ah non, c'est des sanguins.
เสียงแข้งเฉลี
Ah, c'est des pleins, là, pleins, là.
มาตั้งเต็มเลยพ่อบ้านบอก ไหนนี่ไงมาร์คนี่ไงมาร์คนี่ไง นี่ไงพี่น้อง นี่ อุ้ยมันกำลัง ออกเลย
Ah non, ah non, ah non, avec le bois.
เดี๋ยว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 เอากูเป้กูเป้ เดี๋ยวให้พ่อบ้านตัดพี่น้อง นี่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 
Ah ouais, ouais, il y en a partout, là.
ตัด ตัดตัดตัด ตัดอีพ่อตัดตัดตัด นี่เจอบอลมาแล้วพี่น้องบาทนี้
Ah, c'est des sanguins, ça, c'est beau, ça.
เฮ้ยอ่ะ ใส่ถุงจับดีอีพ่อ นี่ เห็นบอลมาแล้วพี่น้อง หน่อยตัดยากปานนั่นติพ่อใหญ่โอ้มันยังน้อยมันยังน้อย เนี่ยตัวเย่เพลปาปอมแพม อืมอะไร อ่ะตัด
Avec les bois pourris.
นี่นี่มาร์กนี่เธอเห็นไหมนี่
Ah,
นี่
on va remplir le, cha- le chapeau là.
เออนี่ไง นี่ไง เห็นแล้วบาทนี่เอา เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมือข่อยน้อยเบิ่งอาตังสมัวสมัว ตัวปัดดิกาดิเบียงนี่ จะแฟวโอเค พี่นี่เฉลี พี่นี่พี่นี่พี่นี่อาตังอาตังอะไร อ่ะ no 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 นี่นี่สิมันแต่ไหน
C'est le pied.
เดี๋ยวก็ปิดเนาะจ้ะเนาะได้ไปหน่อยพ่อใหญ่ปิดเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ แล้วมีแล้วมีแล้วมี นี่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  นี่นี่นี่ นี่ว้ายอีกก้อน อีกก้อนอีกก้อน ยังไงเจลี ให้พ่อใหญ่ตัดพี่น้อง
Non, si.
เอ
T'as pas le couteau, toi?
อ วิไม่มัวแฟร์วิดีโอ
Ah ah. T'es en mauvais, toi.
วิ เอานี่ไงนี่ไงมานี่ไง
Fermez, fermez.
ว้ายพี่น้อง นี่นี่นี่ก้อนก้อนนี่เอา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  โอ้ยว้ายนี่ไงก้อนนี่ ก้อนนี่เฉลี
T'as pas vu ça, là?
โอ้มันกำลัง ออกพี่น้อง
Pas vu, là.
มปะอาริเวลาบาตุกุเปอิเซียวัง
T'as pas vu, là? Hein. Ouais, là aussi, là, on en a partout.
เฮ้ยเฮ้ยอะไร อ่ะ เอาตรงนี้ ก่อน
Ouais, si tu trouves le morceau, c'est bon.
เอาตรง นี้ก่อน
Hein.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่ว่าเธอบ่เห็นบอลนี่บ่แล้ววะ
C'est de merde, hein.
นี่ไงนี่ เธอน่ะเดินนะเนี่ยดีแต่เธอไม่เหยียบนะเนี่ย มาร์ค นี่ไงนี่ อีซี่ตัวกระเป๋า นี่ไงมาร์ค นี่ นี่ไงเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยนะนี่เธอเห็นไหมนี่
Ah ouais, il faut regarder tout autour.
นี่
Parce que là, il y en a un.
ปาบุกุมาเชโอเค
Un.
นี่พี่น้องเดี๋ยวข่อยสิหาให้พ่อใหญ่แล้วจ้ะเนาะเดี๋ยวสิเปิดให้แล้ว พ่อแม่นอันน่ะ เนี่ยให้พ่อใหญ่เพิ่นเอาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวข่อยสิค่อยๆเปิดให้เรา โอ้ยนี่ไงก่อน โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดให้อีพ่อก่อน ข่อยสิบตัดนะจ๊ะเนาะสิ ให้เราตัด
Il a marché dessus, celui-là.
ตัวหมากเช
Non, non, on a marché tout à l'heure.
อ่า
Mais ça va, il est beau. C'est cassé.
นี่
Cassé les pieds, il est beau.
เดี๋ยวนี่นี่นี่ นี่แมนเบิดพี่น้องนี่ แมนเบิด นี่ เสียงเก้งเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตัวนี้ก่อนปาด <laughs> ใหญ่มากพี่น้องเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปเห็นหน้าปกก่อนจ้า
C'est beau ça, jamais comme ça on a ramassé.
โอ้ย
Jamais comme ça ramassé.
ตัวไอ้อัมบาปะจิปะเจลีกูเปีย
Ouais, mais laisse-les, c'est pas grave.
โอ้ย
Ah.
โอ้ละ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  เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เพิ่นเอาพี่น้อง อือหือ ตรงนี้อีก ปาด เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เอานะจ๊ะเนาะเดี๋ยว เราจะเดินมาตรงนี้
Là, là, regarde, attention, tu marches, là, ça épingle, tu vois.
โอ้โอ้ โอ้ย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  โอ้ยแมนเบิดพี่น้อง
Là,
นี่ แล้วบ้านน้อง
là, je regarde un peu parce qu'après.
นี่ลุยลุยกูเป้นี่
Non, c'est moi qui coupé.
อ่าโทกูเป้
Ouais.
อ่ะนี่ แมนเบิดพี่น้องนี่เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เพิ่น ตัดเอาเนาะเดี๋ยวข่อยสิเปิดให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
C'est moi coupé.
นี่แมนเบิดพี่น้องนี่ ข่อยจะค่อยๆเปิดให้อีพ่อเนาะจ้ะเนาะอย่าเราเหยียบ นี่นี่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยบรรณามาพ่อเนาะ พ่อบอนมันกับแนวนี้แหละนี่ นี่ตรงนี้ก็สามเนาะจ้ะเนาะ นี่ มันกำลังออกเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง คือเราไม่ใช่เจ้าที่ ฮะ
Il y en a là, non?
เราไม่ใช่เจ้าที่นะเราแค่มือสมัครเล่นว่าสิไปแลกพี่น้องไปหาย่างเหรียญเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่า มาเจออัน เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ป้าดาเห็นเลยพ่อเราเก็บบ่ทันเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ซอยเราซะก่อน <laughs> ซอยอีพ่อซะก่อนนี่พี่น้อง ไม่มีไอ้ บ่มีทากพร้อมพี่น้องโอ้ย ค่อยๆตัดเนาะจ้ะเนาะ อีกอย่างหนึ่ง ย่านฝนตกนะจ๊ะเนาะค่อยไป ทำความสะอาด อยู่
C'est beau ça, ça.
โอ้ยพี่น้องปาดมีแต่นมๆเลย นี่มากเธอเบิ้งนี่ในมือสันนี่ เชลี นี่
Ouais, ouais, ça recouvre un peu.
อืม ปิดปิดตัดแล้วก็ปิด อืม มาพ่อบอนมันพี่น้อง คอยได้พ่อตอนแรกนี่พ่อดอกหนึ่ง อ่ะ อ่า เบิดบอนนี่หาไหมพ่อใหญ่ได้อีกแล้วพี่น้อง มันอยู่ในนี้แหละแล้วว่าบ่ต้องไปย่างไปใส่แล้วว่า แต่มันยังน้อยนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ถ้ามันใหญ่มันเราก็ทุงได้เต็มถุงแล้วพี่น้องเอ๋ยเบิ่งแน่นะ ป๊าด ดอกน้อยนะจ๊ะเนาะ พ่อใหญ่เจออีกแล้ว สิอู้เฉลี โอ้ยนี่ไง โอ้มันยังอยู่ในดินอยู่พี่น้อง
Ah, ah.
นี่ หนึ่ง
C'est maintenant.
สอง สาม สี่นี่
Ça pour mettre dans l'huile, c'est bon, un petit comme ça, putain.
อืม แต่ว่ามันยังน้อยเนาะจ๊ะเนาะ มันยังเล็กอยู่เลยแต่ว่าเราก็จำเป็นต้องเอาเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็กลับบ้านแล้ว อีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ถิ่นเราเนาะ ฉันบ่เห็น มันแม่นบ่ ล่ะ
Je sais pas si c'est bon ou pas, celui-là.
สิได
Ah.
โอ้วิเชลีโอ้ย
Ils sont rien côté là.
พ่อ ใหญ่เห็นพี่น้อง สองเนาะจ๊ะเนาะ
Il n'a pas vu, il est passé dessus.
เนาะจะปะว่าว่าปะจี้ระดังแล้วก็
Oh, c'est encore petit là.
เฮ้ย เออ ผู้เฒ่าเห็นผู้หนุ่มบ่เห็น อ่อนๆเลยพี่น้อง
C'est beau ça, hein? Il n'y a pas de ver, hein?
อื
Pas avoir vert.
ม นอนอนอบ่มีหนอนบ่มีหยังเลย พ่อใหญ่ว่าได้ประมาณโลนึงแล้วจ้ะ แกบอกว่าประมาณโลหนึ่งแล้วได้เห็ดนะ โอ้ย ผู้หนุ่มบ่เห็นพี่น้อง
Ouais.
นี่นี่นี่
Ici, là.
นี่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 
C'est pourri, là, pas beaucoup, hein.
พี่ก้อนนี่ไง
Il y en a là-bas?
เฮ้ย
Ah, ouais, là, le bois pourri, le bois est pourri.
เอา
Là, on champignon dedans.
อืม
Après.
นี่ไงนี่มาร์ค โอ้ย
Et là aussi, ouais.
นี่นะพี่น้อง นี่
Là,
อืม
le petit là.
ดอกน้อยน้ำเธอน่ะนี่น้ำฉันนี่ดอกไงนี่ นี่เอาโอ้นี่มันกำลังน้อยๆนึง เอาเอา ปิดไว้ปิดไว้ให้ผู้อื่นเพิ่นมาเอา ปิดไว้อีพ่อ นี่พี่น้องนี่ มันยังน้อยเนาะจ้ะเนาะ บ่เอามันดอกมันยังน้อยจ้ะ ฝนก็ตกจ้าฝนตกกลับมาจากเก็บเห็ดฝนตกนะจ๊ะเนาะ บายบายเด้อพี่น้อง